อาหารสุนัขโภชนาการสูง ช่วยให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย และขับถ่ายเป็นก้อน ฟิน สูตรสตาร์เตอร์
スタート。
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาฟาร์ม M2N Siberian Wooly Coat ครับ Siberian Husky เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ขนนุ่ม ๆ ดวงตาที่มีเสน่ห์ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสกอด แล้วก็สัมผัสขนนุ่ม ๆ ของเขาเนี่ย ผมว่าเสน่ห์ของเขาตรงนี้แหละฮะ ที่คุณจะหลงใหลในสายพันธุ์ Siberian husky เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับคุณเอ็มนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์ม M2M Siberian Wooly Coat ที่ลาดกระบังป่ะ เดี๋ยวตามผมมานะครับ
Look, I'm all around the world. I flip the script just like an acrobatic, bringing in them hits. You would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray! Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space.
นี่ครับ คุณเอ็ม นะฮะเจ้าของครับ
Promise mama I'ma take the J.
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะเป็นพ่อพันธุ์เด่นของที่นี่เลย
Welcome y'all to my show,
แนะนำหน่อย ครับเอ็มครับ
อันนี้
about to
ตัวนี้ไง
พูม่าครับพี่
begin. This the time I go
อันนี้ตัว พูม่าเนาะ
ครับผม
ออก
viral, so let me just shimmy,
อย่างนี้เขาเรียกว่าสี
สี copper ครับ
shimmy all the way until I pop off.
copper
Look, I'm tired of excuses and
อ๋อ นี่คือ เจ้า
พูม่า
secrets.
พูม่านะ เป็นพ่อพันธุ์
Keep my head up and know this ain't
อีกตัวครับ นี่
ยูโร
easy. So grab your popcorn bags and relax.
ยูโรพระเอก ของเรานะฮะนั่งห้อยเลยฮะ
I'ma shimmy, shimmy all the way until
ไข่ ห้อยเลย อันนี้เขาเรียกว่า
shimmy,
สีดำครับ
gimme, gimme, just a couple millies.
สีดำ เนาะครับผมเดี๋ยว
To my family, cop a Bentley, never flop like Belly.
รายละเอียดต่างๆ เราคงต้อง นั่ง
Hit my celly, acting petty, see the people around me, I don't
พูดคุย นะ ตัวเล็กกำลังน่า รักเลยครับ
ครับ
แนะนำหน่อยครับมีกี่ข้อ
think they'll miss me. Lord forgive me, and my girl so pretty.
ครับที่นี่
ตอนนี้ มีน้องอยู่สี่
Such a hard time to go unwind, flying
คอกครับพี่
มีอยู่สี่ข้องเนาะ
autopilot.
ครับ
I've been down bad in the
มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ชุดนี้ 40 วันครับพี่
sunshine, but I can't describe it.
40 วันเนาะเป็นลูก
You got aimbot when you name drop, don't tell me
ของ
ของฟูม่าครับ
lies, it's
ฟูมา แน่นอนครับเพราะว่าสีนี่เห็นชัดเจนเลย
subtle, no rebuttal. Because
ส่วนตัวนู้นน่าจะเป็นของ
took my chance, the dice roll, let me slide in.
เป็นของฟูม่าเหมือนกันครับแต่แม่เขาสีดำ
ฟูมาเหมือนกัน
Show about to begin.
อ๋อครับครับ
This the time I go
นู่นเหรอฮะอีก
ตัวนั้นก็เป็น
นู่นเหรอฮะอีกรุ่นหนึ่ง
viral, so let me just shimmy, shimmy all the way
ของฟูม่าครับพี่ชุด นั้นพร้อมยามาก
อ๋อ ครับ
until I pop off.
โห
Look, I'm tired of
กำลังน่ารักด้วย
แต่ของยูโรจะมีตัวนู้นครับคอก
excuses and secrets.
นี่ของยูโรกำลังน่ารักเลยครับ
Ain't easy.
นี่ครับมา ดูมาดู
So grab your popcorn bags and relax. I'ma
อันนี้จะเป็นลูกของยูโรครับ
โอ้น่ารักมากอันนี้น่าจะกี่เดือนแล้วครับ
Pop off, not hearing you talking that
42 วันครับพี่
42 วันเดือนกว่าเอง
blah blah. I'm in my prime like
ครับ
กำลังน่ารักเลย
haha, getting ready to swing like tough golf.
น้องหมาก็
You're not that guy, better stand by, you'll only
ถือว่าหลายตัวเหมือนกันเนาะหลาย
ครับ
เยอะอยู่
make it worse.
เยอะเลยครับ
Been grown since birth, get a picture for the memories, I won't pretend
มีการจัดการฟาร์มยังไงครับเอ็มครับ
ก็คือเรา
to be nobody else.
ทำความสะอาดทุกเช้ากลางวันเย็นครับพี่แล้วก็มีลงน้ำยาฆ่าเชื้อครับ
ครับ เราจะจัดการกับเขาเช้าเย็น
ใช่ครับ
อืมครับ
Ay, ay, took my chance, the dice roll, let me slide in.
บางที่นะครับที่เขา ซื้อไซบีเรียนไปเขาก็จะ
Welcome y'all to my show, about to begin.
เลี้ยง ในห้อง แอร์อะไรพวกนี้ก็
This the time I go viral, so let me
พูดไปก็มัน ก็ดีนะแต่
ครับดี
just shimmy, shimmy all the way until I pop off.
ว่า บางครั้งก็ต้องให้เขาออกมา สัมผัสกับ อากาศ
Took my chance, the dice roll, let me slide in.
ใช่ ครับต้องให้เขา มี รับ อากาศของแถวบ้านเราได้
Welcome y'all to my show in the
ด้วยครับ
ครับ ผม
เพราะว่าเราต้องให้อยู่เป็น
top 10. I'll bet it all for the title, so let
เวลาพี่
อื
me just shimmy,
ร้อนก็เข้า
ม
แอร์แต่ว่า
shimmy all the way
อืม
เย็นๆหรือว่าช่วงเช้าเราก็พา
until I pop off.
ออกมาเดินข้างนอกบ้าน
Look, I'm tired of
ครับ
เนาะ
ให้เขา ปรับอุณหภูมิกับบ้านเราได้
excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy.
เออ
So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy, shimmy all the way until
สวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่ฟาร์ม Siberian husky M2N ไซบีเรียนย่านลาดกระบังครับท่านผู้ชมครับ M2N เราเนี่ยเลี้ยงไซบีเรียนมากี่ปีแล้ว
ประมาณ7 ปีครับผม
ประมาณ7 ปี
ใช่ครับ
ครับก่อนหน้านั้นเราเลี้ยงสายพันธุ์อะไรไหม
ก็เลี้ยงหมาบ้านทั่วไปครับพี่
ครับ
ก็พอมาอยู่กรุงเทพก็มาเห็นน้องเขาซื้อมาเลี้ยงก็น่ารักเลย
อ่า
เอามาเลี้ยงดูครับ
ก็คือไซบีเรียนเลย
ใช่ครับไซบีเรียนเลย
อ๋อ อ๋อ Siberian husky มีกี่ประเภทครับเอ็ม
มีสองประเภทครับพี่หลักๆก็จะมีขนที่เขาเรียกกันว่า
ครับ เออ
standard
ครับ
กับอีกแบบนี้เขาเรียกว่าขน Wooly Coat ครับ
Siberian husky Wooly Coat เนี่ยก็จะเป็นประเภทขนยาวเนาะ
อ่า ขนยาวใช่ครับตัวเขาจะล่ำๆใหญ่ๆขนยาวครับมันจะฟอร์มหมีกว่า
เออ ก็คือตัวเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าไซส์
จุดเด่นของเขา
standard
อ่าใช่ครับพี่
อืมแล้วจุดเด่นที่ขนเขาด้วยหรือเปล่า
Wooly Coat ใช่ครับจุดเด่นที่ขนเขาเลยครับขนจะยาวจะมีสองชั้นหนาเลยครับ
ครับ ฟูเลยเนาะ อืม
นุ่ม
ครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าไซบีเรียนเนี่ยจะมีพวกผัดขนเนี่ยมันจะเป็นช่วงวัยไหนครับ
มันก็ผัดขนอย่างตัวผู้นะมันจะไม่ค่อยผัดบ่อยเหมือนตัวเมียครับมันจะผัด
อืม
ปีละครั้งประมาณนี้ครับพี่
ครับครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วจะต้องรับมืออะไรกับมันยังไงครับการเวลาเขาถัดขน
เราก็หวีขนให้เขาบ่อยๆครับ
อืม
อาบน้ำหวีขนบ่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
อ๋อเออครับเราอาบน้ำทำความสะอาดเนี่ย เรา ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
อย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ก็อาบสัก2 อาทิตย์อาบครั้งหนึ่งครับพี่จะดีกว่า
อืมครับในเรื่องกลิ่นอะไรพวกนี้
ถ้าเราไม่ปล่อยให้ไปเล่นดินเล่นโคลนพวกนี้ไม่มีปัญหาครับ
ครับ สำคัญเราต้องหวีเขาเนาะ
ใช่ครับหวีขนสางขนครับบำรุงขนเขาหน่อย
ป้องกัน เออเออ
เพราะมันขนยาวพี่ต้องบำรุงเยอะกว่า standard
อ่าครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ ฟาร์มของเราบ้างครับเอ็ม
พ่อพันธุ์เรามีตอนนี้มีพ่อพันธุ์ประจำการอยู่2ตัวครับพี่จะมีสี
ครับ
copper ตาฟ้าคู่แล้วก็สีดำตาฟ้าคู่ครับ
อ่า copper ก็คือเจ้า
เจ้าฟูม่านะครับ
นี่ครับตัวนี้ครับเจ้าพูม่านะฮะครับ
ส่วนอีกตัวสีดำจะชื่อยูโรครับ
อ่าจุดเด่นของเจ้าพูม่าแล้วก็เจ้ายูโร
จุดเด่นของฟูม่าครับขนจะสีเข้มครับ
ครับ
สีเข้มเวลา ลูกค้ามาชมตัวที่บ้านเขาจะเรียกลูกค้าเก่งกว่ายูโรครับยูโรเขาจะนิ่ง
อ่า อ่า เออ
ครับ
นี่นะเขาเรียกว่าสี
สี copper เข้มครับ
copper เข้มนะครับออกจะเป็นสีน้ำตาลหน่อยเนาะ
ครับผม ออกน้ำตาลครับ
เอาหน้าตาหน้าตาเขาจะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะสายตา
ใช่ครับ
ครับ
สีตาเป็นเอกลักษณ์มากพี่
ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับ
<laughs> ถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยละลายเลยใช่ไหม
ใช่ เรียกเก่งเรียกลูกค้าเก่งครับ
เออครับ แล้วบางทีก็จะเห็นมีตาสองสี
ใช่ครับ
มันมีจุดเด่นยังไงสองสี
มันจุดเด่น
ลูกค้าชอบไหม
มันก็แล้วแต่ บางทีคนชอบก็ชอบมากเลยครับสีตาสองสีเนี่ย
เออครับ
ครับ บางคนก็ชอบหาตาสีฟ้า
ครับ
บางคนก็หาตาดำแต่ว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาที่นี่เขาจะเน้นไปทางขนโครงสร้างครับ
อืมครับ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  แล้วเจ้า ยูโรล่ะจุดเด่นของยูโร
ยูโรเขาจะเป็น ร่างใหญ่กว่าฟูม่านิดนึงครับปาก
อืม
ใหญ่ขาใหญ่ครับ
ครับ
ครับ
โอ้นั้นโครงสร้างเขาใหญ่
ใช่ครับโครงสร้างจะใหญ่กว่าฟูม่านิดนึงขนก็
ขนล่ะ
Wooly Coat เหมือนกันครับ
วอลลีโคนเหมือนกันสีออก
สีดำครับ
สีดำเนาะแล้วแม่พันธุ์ที่นี่แหละครับมีกี่ตัวครับ
มีประมาณ10ตัวครับพี่หลักๆก็คือแม่พันธุ์ของเราที่นี่ก็
ครับ
จะตัวใหญ่โครงสร้างดีครับขนสวย
อืม ครับ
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 แล้วจ่ายลูกออกมานี่ลูกสวยครับ
อืมลูกค้ามาจากไหนมาบ้าง
ก็มีในไทยครับแล้วก็มีต่างประเทศนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ก็มีฟิลิปปินส์เคยส่งไปฟิลิปปินส์ส่งไปลาวพม่า
อืม โอ้โห
แล้วก็ทางกัมพูชาครับมีส่งออกทั่วป้ระเทศครับ
โอ อืมทั่วแสดงว่าทั่วเอเชียเราก็มีมาซื้อด้วย
มีครับเราทีมงานเรามีรถจัดส่งบริการลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับ
อ๋อ โอ้โห ครับ
มีเก็บ
หมายถึงว่าเราไปเองเลยใช่ไหม
มีทีมงานจัดส่งให้ครับคือของเราจะไม่ได้ส่งกับรวมกับบ้านอื่นเราจะส่งไปแบบรถ
อ๋อ
VIP
อ๋อ
ไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะพี่เดินไปเห็นโอ้โหหลายข้อเหมือนกันนะเอ็มนะครับ
ครับผม ครับผม
มีลูกใครบ้างครับแล้วก็อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีลูกของฟูม่าครับ อยู่สามคอก
อ่าครับ
ส่วนลูกยูโรอยู่คอกหนึ่งครับ
อืมอายุ
ของอายุของฟูม่าก็จะมีอายุ67วันหนึ่ง
ฟูม่า67วันก็คือเดือน2
ครับ
เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกับอีก7วันครับพี่
อ๋อครับกำลังน่ารักเลยเนาะ
ก็คือพร้อมย้ายแล้วครับทำวัคซีนเรียบร้อยครับผม
อ๋อครับครับแล้วยูโรล่ะฮะ
ยูโรของเขา40วันครับพี่
ครับในขนาดตอนที่เราแต่ทำก็ยังมีลูกค้าเข้ามาดู <laughs> แสดงว่าเอ็มของเราเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะ
ครับผม
ครับครับ
ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีมาเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็ลูกค้าเข้ามาดูเองที่ฟาร์มก็มีครับมารับเองที่ฟาร์มได้เลย
อืมครับ อืมคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยเนาะ
ครับผม
จะมองว่า Siberian husky เนี่ยเป็นหมาที่อยู่เมืองหนาวหมาลากเลื่อนหมาหิมะบ้างละเนาะ
ครับพี่ครับ
มีปัญหาไหมถ้าเกิดว่ามาเลี้ยงในเมืองไทยเราซึ่งเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนอย่างเงี้ย
คือไม่มีปัญหานะครับพี่เพราะว่าน้องส่วนใหญ่ก็คือเราเกิดที่ไทยโตที่ไทยครับมัน
ครับ อืม ครับ
ปรับอุณหภูมิของเขาได้อยู่แล้ว
อ๋อเขาปรับตัว
ใช่ครับปรับตัวได้อยู่แล้วครับเราอยากให้ขาดน้ำอย่างเดียวครับพี่ถ้าน้องไม่ขาดน้ำน้องก็ไม่มีปัญหาครับพี่เพราะว่าเราน้องอยู่พัดลมอยู่แอร์ได้สบาย
อ่า ครับ อ่า สบายเลยเนาะ
ตามอากาศประเทศเราได้เลย
อืมพูดถึงราคาน้องไซบีเรียนนิดนึงครับ
ครับ
ระหว่าง standard กับ Wooly Coat อย่างไหน ราคา เอาแพงกว่ากันอ่ะ
ครับราคาจะอยู่ที่ Wooly Coat ครับราคาจะแพงกว่านิดนึง
อืม อืมครับ
ครับผม
แล้วทาง เอ็มไซบีเรียนเราอ่ะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ของเรา ลูกๆเขาจะเริ่มต้นที่10,000 บาทครับพี่ก็คือืเด็กๆบ้านเราจะมีใบเพชรให้ทุกตัวครับ
อ ม อ๋อครับ
ถ้าลูกค้าจะมารับใช่ไหมครับพี่เราก็จะอาบน้ำเช็คสุขภาพเด็กก่อนครับอาบน้ำเช็ด
ครับ อืม
อาบน้ำให้หอมก่อนครับแล้วก็
อ่า
ดูความแข็งแรงดูอะไรก่อนย้ายบ้านครับ
วัคซีนต้องครบ
ใช่ครับวัคซีนเราจะทำให้ก่อน1 เข็มครับก่อนย้ายบ้าน
อ๋อครับ
ครับแล้วก็
อายุจะต้อง
หลัง45วันขึ้นไปครับ
45 วันขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะอยู่ประมาณ60วันนะครับรับน้อง
อืม อ่า
60-65วัน
อ๋อ
การรับประกันหลังการขายนะครับของเราก็จะรับประกันโรคหลังย้ายบ้าน7วัน
ครับ อืม
ก็จะเป็นพวกโรคหัดโรคลำไส้อักเสบครับ
ครับ
ครับเพราะถ้ามีปัญหาเราก็จะเคลมตัวใหม่ให้หรือว่าลูกค้าไม่ชอบตัวใหม่ก็ เราก็เคลม ยอดที่เหลือให้ครับยอดครับ
อ๋อครับ ตั้งแต่มาเนี่ยเคยมีปัญหาบ้างไหม
โอ้ยังไม่มีเลยครับพี่ในตรงนี้ของเราก่อนย้ายบ้านเราดูเรื่องสุขภาพของเด็กก่อนครับ
โอ้โหครับ อืมอืม อ๋อครับครับ
ก่อนจะย้ายต้องแข็งแรงสมบูรณ์ 100% ถึงให้ออกจากฟาร์มใช่ครับ
เราถึงจะให้ออกเนาะโอเคโอ้โหนี่ดีมากเลยครับเพราะว่า บางคนเนี่ยมีดราม่านะมีปัญหาบ้างนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เอาพูดถึงเสน่ห์ของ Siberian husky นิดนึงครับเอ็มเขามีเสน่ห์ตรงไหน
ขี้อ้อนครับพี่
ครับ
เขาขี้อ้อนติดคน
อืม
เล่นเขาเป็นหมาที่ฉลาดครับขนหนาขนยาวครับ
อืม ครับ แล้วความ ดุ มีบ้างไหมในไซบีเรียน
ปกติไซบีเรียนจะไม่ดุครับพี่จะเป็นมิตรต่อ ทุกคนครับ
แต่ว่าสายตาเอาเรื่องใช่ไหม
ครับสายตาโหด
<laughs> สายตาดึงดูดสายตามีเสน่ห์นะไซบีเรียนเนี่ยเป็นสุนัขที่
ใช่
มีสายตาที่มีเสน่ห์มากๆ
ใช่ครับพี่ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะ มาชมน้องหมาไซบีเรียน Wooly Coat ของเราที่ M2N เนี่ยเดินทางมายังไงตั้งอยู่ตรงไหนครับเอ็มครับ
ครับผม ของเราตั้งอยู่ลาดกระบังครับพี่ซอยหลวงแพ่ง6ครับ
ครับ ครับ
ถ้าสะดวกก็คือมามอเตอร์เวย์ครับ ออกด่านลาดกระบัง
มานิดเดียวเองนะ
มานิดเดียวครับประมาณ 2-3 กิโลก็เลี้ยวเข้าซอยได้แล้วครับ
ถึง โทรศัพท์ได้ติดต่อครับ
080 ครับ 445 4187 ครับผม
ครับ Facebook ครับ
เอ็มไซบีเรียนประทายครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเอาลงข้างใต้นี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาดูก็ แวะมา
ครับ
นะกรุงเทพมหานครย่านลาดกระบังนี่เอง สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะ
ครับผม
หลัง เมื่อกี้มาก็เจอเครื่องบินใหญ่ๆก็ไปเช็คอินมาแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณเอ็มมากนะครับที่ให้ความรู้เรื่องไซบีเรียน Wooly Coat ให้กับเราขอบคุณมากครับเอ็มครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
スタート。